เขต 1
มื้อนี้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพล
เขต 2
คุณแม่มา
ตำบลโคกสะอาด
จัดเพลจัดหยังถวาย
ตำบลแสลง
ญาติโยมกับข้าวกับปลามีหลายอย่าง
ตำบลโคกล่าม ตำบลตลาดโพธิ์ ตำบลทวีไทย
แต่งเพลจัดเพลถวาย
ถ้าบ่
คนกำลังหลายพอดี <coughs> ญาติโยม มื้อนี้เป็นมื้ออบรมพระนวกะของอำเภอลำปลายมาศ
อำเภอตำบลอยู่แถวนั้น
ก็เลย
ได้เลย ขอบพระคุณครับหลวงพ่อ
ญาติโยม
หลวงพ่อพระครูสมุห์จักรพงษ์จักรวังโส
ถวายกับข้าว
เดี๋ยวผมเอาตู้บริจาคมาตั้ง ถ้าใครอยากทำบุญอะไรก็เงินก็ใส่ จะได้ไปแปลเป็นกระดาษ เลขาอำเภอไปแปลเป็นกระดาษ ไปแปลเป็นปากกา
ญาติโยมก็มาหลายผู้หลายคน
สอบหลวง 11 12 ตุลา 11 12 13 14 นะครับ เพิ่นสอบ 4 มื้อเนาะ ทะเลสอบ 4 มื้อเนาะ 4 มื้อเนาะ 11 12 13 14 สอบนักธรรมเพิ่นสอบมื้อละวิชา ทั้งหมดมีสี่วิชา สอบมื้อละวิชา
จ้า สาธุ
พี่น้องไม่ได้ดูมาทั้งนี้เด้อ ถ้าบ่แม่นเขต ถ้าบ่แม่นเขตมี
แม่ออกก็หลายหลาย
เจ็ดตำบล ก็ดีตำบล
แม่ออกก็ฮู้จัก เฮาฮู้จักแม่ออก จำแม่ออกบ่ได้
แบ่งสอง แสลงพันธุ์แบ่งสอง จริงๆ แล้วมันก็แค่เจ็ดตำบล มื้ออื่นเป็นเจ็ดตำบล มื้ออื่นน่ะ แต่ว่าเอาแต่มื้อนี้ก่อน เออ นี่ ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญมานี่นะครับ นี่ อีพ่อเอาผมใส่ก่อน ส่วนคนก็เห็นมัน เอาทะเลใต้ผ่าไปสามผ่าไป
อ่ะ โมทนา
ได้ทำบุญมา สอบธรรมสนามหลวง 20 บาท ให้ได้ 20 ล้านเด้อ ที่แม่มันได้ 100 ล้าน
ยืมตังค์มาจักร้อยเนี่ย หลวงพี่บ่มี บ่ได้เอาตังค์น้อยมาเว้ย โอ้ มีแต่แบงค์ใหญ่เว้ย
อธิษฐานก่อนเด้อ อธิษฐานเด้อ สุทินนัง วัตเมธานัง วาสวัจจวาหัง โหตุ เพิ่นเอาบาตรมาคือหรอก มีว่าตู้ มันปากกว้างในบาตรไง บ่ตู้เนี่ยมันมีมันหน่อยไหมของใส่
โยมกำลังทำบุญกัน
อันนี้ปากมันกว้างครับ ใส่บ่ ใส่บาตรนะ ใส่บาตร
โยมกำลังทำบุญกัน
เอาคุณยายอธิษฐาน สาธุให้ผู้ข้ามีลูกชาย เป็นคนรู้ผู้ดีได้บวชสืบต่ออายุศาสนา
คุณแม่
เพิ่น บ่เคยมีลูกชาย มีแต่ลูกสาว บ่มีลูกชาย แต่เล็กโตเล็กโตเวลา
กับข้าวก็มีหลายอย่างพี่น้อง โอ้ มีแต่แนวเป็นแซ่บๆ พุ้น กับข้าวกับปลาก็ได้หลายสิ่งหลายอย่างหลายอัน แม่ออกกำลังจัดกำลังแต่ง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางพี้ นี่ กำลังแต่ง กำลังจัด อาหารหวานคาว บ่อืดบ่อยาก กำลังเฮ็ด กำลังแต่ง กำลังหลายอันหลายผู้หลายคน
เมื่อมีบุตรก็จะมีบุตรดี
กับข้าวกับปลา
นี่ โอ้ย มีบุญหลายเลย
บ่อืดบ่อยาก ญาติโยมท่านทั้งหลาย สาธุ เป็นเฟซเพื่อนกันเลยแม่นบ่ โอ้ ฮะ มาลาศรีเมือง จ้า จ้า มันเพื่อนหลายคนก็เลยเห็นนั่น โอ้ย มีแต่คนฮู้จักพี่น้อง ไปไสมาไสกันนะ นี่ กำลังแต่งเพล โอ้ อุดมสมบูรณ์ของทอด กับข้าวกับปลาหลายคักหลายเนี่ย แม่ อันข้าวผัดโต๊ะละสองจานหนึ่งติ ข้าวผัดโต๊ะละสองจานหนึ่งติ กับข้าวกับปลาพี่น้อง
เสียงเพราะมาก เว้าโคราชก็เป็น เว้าบ้านหนองโดนก็ได้ เว้าลำปลายมาศก็เก่ง พบกับอาจารย์พีรพัฒน์ หวังนอก ครู กศน. ศูนย์ลาดยางครับ เชิญอาจารย์พีรพัฒน์ครับ
สาธุ สาธุ สาธุ